อรินอน เราใช้ชื่อว่าสีส้มพอลินอนนี้ดีมากครับจำเป็นมากสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบการหายใจ เรื่องระบบหัวใจ เพราะว่าพอลินอนเขาใส่ตัวโพแทสเซียมเยอะมาก ใส่เพื่ออะไรครับ ดูแลเรื่องการเต้นของหัวใจ ดูแลเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจ เพราะฉะนั้นคนไทยเรามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจตายช็อกเสียชีวิตกันมาก เพราะฉะนั้นพอลินอนจะไปช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราแข็งแรงครับ จะทำให้มีปัญหาเรื่องช็อกหมายว่าคนที่เส้นเลือดตีบเนี่ยเป็นมากในไทยเรา ตอนนี้เสียชีวิตกันมากเลยนะครับหนึ่งชั่วโมงหกคนนะแล้วก็ยังมีตัวธาตุเหล็ก เพิ่มธาตุเหล็กไปช่วยทำให้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจางดีขึ้นนะเพราะนั้นพอทานพอนั้นไปแล้ว จะทำให้ไปสร้างฮีโมโกลบิน ซึ่งมีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบในฮีโมโกลบินนะครับ แต่ถ้าผู้ที่เป็นทาลัสซีเมียนะครับ ผมไม่แนะนำเพราะถือว่าคนที่เป็นทาลัสซีเมียนั้นจะมีธาตุเหล็กเกินอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ให้ทานนะครับ แล้วก็ใส่ zinc ลงไปในเรื่องของทำทำให้เกิดสร้างเอนไซม์แล้วก็ B6 ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นโพลินอนจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับเลือดเลือดจาง ดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบหัวใจ และยังดูแลเรื่องของการน้ำที่มัน balance อยู่ในสมองเรา ในสมองเราคืออย่างนี้ครับ ถ้าระบบในเซลล์จะมีโพแทสเซียมอยู่ แต่ถ้านอกเซลล์จะมีโซเดียม เพราะฉะนั้นถ้าโซเดียมกับโพแทสเซียมนั้นไม่ balance กัน จะทำให้เราเกิดการเวียนหัว หน้ามืด เคยยินไหมครับ น้ำในหูไม่เท่ากัน บ้านหมุนเวียนหัว เพราะฉะนั้นทานโพลินอนไปนั้นจะไม่เกิดอาการตัวที่ทำให้เกิดบ้านหมุนเวียนหัวได้นะครับผม。